สวัสดีค่ะ ช่องไลท์ทาโร่นะคะแม่หมอ Net แล้วแต่ไพ่จะบอกนะคะ วันนี้เป็น pick a card เนาะ เดี๋ยวให้เลือกหน้าการ์ดก่อนนะคะ จากสำรับนี้เนาะ อือฮึ pick a card วันนี้นะคะ ใคร ที่หัวใจเต้นแรงทุกครั้งนะคะ เมื่อ มองคุณ อือฮึเมื่อเขามองคุณนะคะเขาหัวใจเต้นแรงทุกครั้งเลย คือใครเนาะ อ่าโอเค นะคะหน้าการ์ดใบแรกเนาะมีสามกองการ์ดให้เลือกนะคะ ลองเลือกจากกองการ์ดที่ชอบนะคะ จากหน้าไพ่ทาโร่นี่แหละ ปึ๊บโอเค กองการ์ดใบแรกนะ ได้หนึ่งดาบนะคะ นี่คือหนึ่งดาบจะให้ดูใกล้ๆก่อนเนาะ อ่ะหนึ่งดาบนะจ๊ะ โอเคกองการ์ดใบที่สองนะคะ ราชาถือไม้เท้า กองการ์ดใบที่สามนะ เจ็ดดาบโอเค ใช้เวลาเลือกดูนะคะถ้าเกิดว่าอืม ยังใช้เวลาเลือกไม่ <laughs> ยังเลือกไม่ได้เนาะก็กดหยุดไว้ก่อนนะคะส่วนช่วงเวลานะคะของแต่ละกองเดี๋ยวแม่หมอจะแจ้งไว้ในให้คอมเมนต์นะคะ อ่า ว่าต้องต้องเลื่อนกันเอาเองเด้อแม่หมอทำทำสแตมป์ไม่เป็น <laughs> ย้ำคำเดิมนะคะอืม โอเคสนใจดูดวง add ไลน์มาได้นะคะ ดูดวงส่วนตัวมีโปรโมชั่นสำหรับเดือนนี้ลองอ่านใต้ คลิปดูนะ อืม โอเคน่าจะเลือกกันได้แล้วนะเดี๋ยวแม่หมอขอ อืม ไปกองที่หนึ่งก่อนเลยนะ แป๊บ ดีค่ะชาวกองที่หนึ่งนะ โอเค ใครกันนะคะ ที่เขาเห็นคุณแล้วหัวใจเต้นแรงทุกครั้งเลยเป็นใครกันนะให้ใครบอกเนาะเปิดสามใบก่อนนะคะ ใบแรกนะคะ หนึ่งไม้เท้า อ่าโอเคให้ดูหน้าไพ่ก่อนเนาะ ใบที่สองนะคะ ใบที่สองคือ ว้าว The High Priestess นะใบที่สอง โอเควันนี้กล้องโฟกัสโฟกัสชัด อ่ามา ใบที่สามนะคะ ได้สามดาบว้าว กล้องชัดมากเลยอ่ะ มีความปลื้มใจวันนี้กล้องชัดด้วยอ่ะ โอเค ใครที่เห็นคุณทุกครั้งแล้วหัวใจเต้นแรงนะคะทุกครั้งที่เห็นคุณนะแล้วหัวใจเต้นแรงคนนี้นะคะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากอืม มีเสน่ห์ มี ไฟมี power ในตัวเองสูงแต่เป็นคนที่ออกจะวางมาดนิ่งๆหน่อยนะอืมเขาจะวางมาดนิ่งๆใส่คุณหน่อยอืมและบางครั้งก็อืม ชอบพักผ่อนมากกว่าออกไปเที่ยวนะอ่ะ เหมือนกับว่าถ้าชวนไปเที่ยวไหนเนี่ยเขาไม่ค่อยอยากจะไปเนาะ อือหือเพราะว่าเขา อ่าทำอะไรแบบจริงจังนะคะก็เหมือนพลัง พลังกายพลังใจ ต้องการชาร์จเนาะเขาก็ไม่ค่อยอยากจะไปไหนนะคนเนี้ย อ่าฮะ ถ้า ชาวกองที่หนึ่งนะคะเพื่อนๆชาวกองที่หนึ่งเป็นผู้หญิงผู้ชายก็สลับกันเลยนะ อืม อ่าก็จะเป็นลักษณะนี้นะแล้ว โอเค เขาจะ take action อะไรเพิ่มเติมไหมนะคะ ใบแรกนะ The Hierophant ใบที่สองค่ะโอเค The High Priestess The High Priestess รู้สึกเขาก็จะอยู่นิ่งๆของเขาอย่างนี้แล้วก็ มองอยู่อย่างนี้เลยเนาะอืมใช่เขาจะไม่แสดงตัวเด้อ อ่ะ แปดดาบค่ะ โอเค คนนี้เขาก็เป็นคนมีเสน่ห์ตัวนะทำงานจริงจังเนาะจากไพ่ที่บอกใบมานะคะเห็นคุณและใจเต้นแรงทุกครั้งแล้วก็อ่าไม่ค่อยชอบออกไปไหนนะเพราะว่าต้องการพักผ่อนเพื่อชาร์จพลังชีวิตให้กับตัวเองนะคะเนื่องจากว่าเวลาทำกิจกรรมอะไรหรือทำงานหรือเมื่อออกไปนอกบ้านนะคะเขาก็ใช้ power ใช้พลังของตัวเองเต็มที่เนาะถามว่าเขาจะ take action อะไรบ้างไหม ก็คือเหมือนเขาก็จะอยู่ในพื้นที่ของเขานะคะนิ่งๆนะคะคอยมองดูอืม เพื่อนๆชาวกองที่หนึ่งอยู่อย่างนี้นะคะเทิดทูนบูชากันเลยทีเดียวอ๋อ แล้วก็ไม่แสดงตัวออกไม่แสดงตัวให้รู้ด้วยก็คือเทิดทูนบูชาอยู่ในใจมีความเคารพนับถือเนาะมันก็ใจเต้นแรงทุกครั้งเหมือนกับอ่า จากที่เราให้ออกมานะ โอเคมันก็เอาดีแหละแต่คือแบบว่าเป็น เป็นคนที่สูงส่งมากสำหรับเขาอะเป็นผู้หญิงในฝันที่สูงส่งเกินเอื้อมอืมแม้แต่จะเข้าใกล้ยังไม่ได้เลยอ่ากลัว กลัวไปเข้าใกล้แล้วจะทำให้รัศมีของชาวชาเพื่อนเพื่อนชาว กอง card ที่หนึ่งเขาอืมเขากลัวว่าจะมาทำให้รัศมี drop ลงเขาไม่กล้าเข้าใกล้ <laughs> โอเคเขาก็จะมองอยู่ห่างๆเนาะอืม น่ารักดี โอเค ถ้าพอจะ เดาออกว่าเป็นใครได้หรือเปล่าคนใกล้ตัวหรือเปล่า อันนี้ก็ลองพิจารณาดูนะคะคนที่ไม่ค่อยกล้าเข้าใกล้เนาะก็ โอเคเขาชอบเราเลย เอาง่ายๆเขาชอบถึงขั้นเคารพบูชาเลยทีเดียว เทิดทูนกัน โอเคค่ะสำหรับชาวกองที่หนึ่งก็จบแค่นี้นะคะยังไงก็ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางแม่หมอด้วยนะคะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวไปต่อกันสวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวกอง card ที่สองนะคะ โอเค อ่า ใครกันนะคะที่ เวลาเห็นคุณหรือมองคุณแล้วหัวใจจะเต้นแรงทุกครั้งเลยนะคะ อืม เปิดสามใบนะ เปิดสามใบก่อนว่าเอ๊ะเขาเป็นใครยังไงไพ่พอจะบอกได้ไหมว่าเขามีลักษณะยังไง แบบไหน พอสามใบพอเนาะ สุ่มถามแบบ ลองพิจารณาดู ใบแรกก่อน ใบแรกนะ The Sun จ้า The Sun ชาวกองที่สอง ว้าว อาจจะเด็กกว่าก็ได้นะ ถ้า เพื่อนๆชาวกองที่สองเข้ามาดูนะคะ สลับ กันเลยนะคะว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายถ้าเพื่อนๆชาวกองที่สองเป็นผู้หญิงก็สลับอีกฝ่ายเป็นผู้ชายเนาะ ถ้าเพื่อนๆชาวกองการ์ดที่สองเป็นผู้ชายก็สลับอีกฝ่ายเป็นผู้หญิงเอานะคะ โอเค ใบที่สองเนาะหกถ้วยอืม ไพ่ใบนี้ชัดเจนมากเลยว่าเป็นคนที่รู้จักและสนิทกันมาก อาจจะเด็กกว่าหรือไม่ก็เพื่อนในวัยเด็กนะคะเป็นไปได้นะ ของที่หนึ่งออกมา โอเคเป็นคนที่แอบรักอยู่นานแล้วด้วยนะโอ้สี่ดาบเหมือนกันแต่ความหมายไม่เหมือนกันนะกับไพ่ประกอบที่ออกมาเนี่ย ไพ่ใบที่สามเป็นสี่ดาบนะชาวกองที่หนึ่งก็ใบที่สามได้สี่ดาบเหมือนกันเนาะแต่ความหมายไม่เหมือนกันเพราะว่าไพ่ประกอบออกมาคนละอย่างคนละใบกันเนาะ จากใบแรกนะ The Sun นะ แล้วก็หกถ้วยสี่ดาบโอเค คนนี้เขา ถ้าไม่รู้จักกันตั้งแต่เด็กนะคะก็อายุอ่อนกว่าแล้วก็แอบชอบนะคะแอบมองอยู่นานแล้วแอบรักเลยแหละเออไพ่บอกมาเออแอบรักนั่นแหละอืมนั่นแหละค่ะ เขาแอบรัก แอบซะสนิทเลยอืมแอบซะแบบว่า ไม่รู้ว่าจริงๆเขาอืมคิดมากกว่าที่เป็นอยู่แล้วก็อีกลักษณะนึงนะคะ <coughs> ก็คือเป็นคนที่สนิทสนมรู้จักกันดีแล้วนี่แหละค่ะ แล้วก็มาเคยมา นอนพัก เอ่อเหมือนกับว่า อะไรนะมานอนค้างอ้าแมม ที่บ้านของกันและกันได้นะคะสนิทถึงขั้นที่แบบว่าเออ มานอนพักได้อะเราไปนอนพักบ้านเขาก็ได้เขามานอนพักบ้านเราก็ได้แบบนั้นเลยอือหือ แล้วเขาจะ take action อะไรให้เรารับรู้ไหมหรือไม่ take action แต่แต่น่าจะรู้นะเขาไพ่ออกมา ชัดในหลายกรณีมากเลยนะ อืม ถ้าไหนไม่ตรงไม่ดีต่อใจก็ไม่ต้องรับไปนะคะแต่ถ้าฟังแล้วตรงและดีใจก็รับไปฟินๆจิกหมอนเนาะ pick a card ทำเพื่อความบันเทิงนะคะ ให้เล่นกันสนุกสนุก แต่ถ้าตรงก็ยินดีด้วยค่ะ โอเคเขาจะ take action อะไรไหมจากใบแรกนะคะได้เจ็ดเหรียญเนาะ โอเคเจ็ดเหรียญ ใบที่สอง The Tower ว้าวเอาจริงสิเดี๋ยวขอดูใบที่สามก่อน ใบที่สาม The Wheel ว้าว เอาจริงๆ ทวนไพ่ก่อนนะ ใบแรกนะคะ เจ็ดเหรียญ ใบที่สอง The Tower ใบที่สามนะคะ Wheel of Fortune เนาะ โอเค เขาจะ take action อะไรไหมอ่ะ โอเค บางกรณีนะ ถ้าเกิดว่าไม่พบไม่เจอกันนานแล้วนะคะ อืม เขาจะมาหากระทันหันเด้อ อ่า เขาจะมาหากระทันหัน อืม เหมือนกับว่า เขามา เขามาหาได้ บังเอิญแบบแวะมาได้พอดี เขาก็จะมาหานะ แต่เขาจะไม่บอกเด้อ เขาจะมาแบบกระทันหันเลย อืม แล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็คือ เขาแอบรักมานานแล้ว เขาก็จะ เข้ามาสารภาพนะคะ ขอเลื่อนสถานะ ขอเลื่อนความสัมพันธ์ ขอเปลี่ยนแปลงสถานะที่เป็นอยู่ณปัจจุบันนะคะ จากเพื่อนหรือจากคนสนิทกันเนี่ย เปลี่ยนสถานะ เลื่อนตำแหน่งได้ไหม คือเขาจะมาพูดคุยเนาะ <laughs> ประมาณนั้น อืม แต่ไม่คาดฝันเนาะ แถมให้หนึ่งใบสิ ว้าว ราชาถือเหรียญจ้า อันนี้แถมเนาะ แถมหนึ่งใบได้ราชาถือเหรียญ เอาจริงๆ จริงสิ จริงค่ะ ไพ่บอกว่าจริงค่ะ เขาจะมาพบมาเจอเนาะ ถ้าเกิดว่า <coughs> เขาขอคบเลย คบแบบจริงจังเลยนะ บางคนก็อาจจะแบบว่าขอคบปุ๊บก็ พูดคุยกันถึงเรื่องแต่งงานเลยก็ได้นะ คือเขาเหมือนเหมือนเขาทบทวนมาดีแล้วนะ ก่อนที่เขาจะมาพูดขอแต่งงานอะไรแบบเนี้ย อ่า อาจจะเป็นไปได้ <laughs> โอ้เดี๋ยวใจร้อนเนาะ เอาเป็นว่ายินดีด้วยแล้วกันสำหรับคนที่ฟังแล้วแล้วก็เจอเหตุการณ์นี้ขึ้นจริงๆนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะ กับชาวกองที่สอง แต่ถ้าไม่อย่างนั้นก็คือ อืม เขามาสารภาพความรู้สึกข้างในของเขาอะ มีแน่นอนค่ะ แต่อาจจะทางออนไลน์ก็ได้ด้วยเช่นกันนะ ถ้าไม่ได้เจอกันแบบ จริงๆอย่างเงี้ย จริง ไงก็ชาวกองสองฟินๆกันเนาะ ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ กด ซับสไครบ์ นะคะ เป็นกำลังใจให้กับทางแม่หมอด้วยเนาะ สวัสดีค่ะ ชาวกองที่สามนะคะ กองการ์ดกองที่สามเป็นเจ็ดดาบเนาะ โอเค อ่า ใครกันนะคะ ที่เวลา เห็นคุณหรือมองคุณแล้วใจเต้นแรงทุกครั้งนะคะ เป็นใครลักษณะไหนยังไง เปิดสามใบนะให้ไพ่บอก อันนี้คลิปนี้เป็น อ่า pick a card นะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ฟังกันเพื่อความบันเทิงเนาะ ใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ถ้าตรงก็ยินดีด้วยนะ ถ้าออกมาดี ถ้าออกมาไม่ดีก็ไม่ต้องรับไปนะคะ ทิ้งไว้ในคลิปเลยเนาะ สิ่งไหนออกมาดีก็รับไปเป็น สิ่งดีๆต่อใจพลังงานดีๆในชีวิตเนาะ ว้าว ใบแรกนะคะ เด็กถือถ้วย อืม ใบที่สองนะคะ ว้าว The Devil โอ้ เดี๋ยว ใบที่สาม The Hermit แต่ทำไมไม่หมอต้องออกเสียงชิดขอโทษนะ ออกเสียงผิดอีกแล้ว โอเค จากสามใบแรกนะคะ ใบแรกนะ The ถือถ้วยนะ The Devil แล้วก็ The Hermit นะคะ อือหือ โอเค คนที่เห็นคุณแล้วใจเต้นแรงทุกครั้ง คือไม่ใช่แค่ใจเขาเต้นแรงนะคะ เขาถึงกับจะต้องไปทำกิจกรรมบางอย่างที่เป็นการส่วนตัวเลยทีเดียว อืม ในเวลาที่เขาอยู่คนเดียวนะคะ แบบส่วนตัว อ่า ก็อย่างนั้นแหละเรื่อง สิบแปดบวก ถึงขั้นนั้นเลยทีเดียว ถึงขั้นเอาไปฝันไปจินตนาการเลยทีเดียว อืม แล้วก็มีการ คิดหลากหลายรูปแบบ โอ้ไพ่ ออกมา เออแปลว่าคิดไม่ซื่อเด้อ คนนี้คิดไม่ซื่อ อืม แต่ไพ่ก็ไม่ได้บอกอะไรนะ เขาก็บอกว่า เออโอเค เขาคิดไม่ซื่อ เอาชาวกองสามเปิดเพิ่มให้นะ อันเนี้ย คือเขาคือใคร คือชาวกองที่หนึ่งกับกองที่สองเนาะ เพื่อนๆชาวกองที่หนึ่งกองที่สองนี่แบบชัดเจนนะ แต่แต่กับคนนี้เขาเหมือนเขาเป็นคนเก็บตัวเนาะ อ่ะ เก็บตัว เก็บตัวอยู่คนเดียว แล้วเขาคิดสื่อมาถึงเรื่องนั้น โอเค กิจกรรมส่วนตัว สิบแปดบวก มีการวางแผนอะไรในขณะที่ทำกิจกรรมเลยทีเดียวจ้ะ อืม โอเค เขาเป็นใครลักษณะไงให้ไพ่ใบเพิ่มนะ เก้าถ้วยนะ โอเคเก้าถ้วย เป็นคนเจ้าชู้นะ ไม่ก็เป็นพ่อม่ายก็ได้ หรือแม่ม่ายก็ได้ เคยมีครอบครัวแล้วก็เลิกกันแล้ว อะไรแบบนี้ อาจจะมีลูกติดด้วยนะคะ โอเค ใบที่สองนะ อืม เก้าไม้เท้า อืม โอเคแหละ เขาเหมือน อ่า เคยทำผิดพลาดนะคะ กับ อ่า เคยทำผิดพลาดกับ คนในอดีตมาเนาะ อ่า เรื่องในอดีตมีเรื่องที่มันเป็นเรื่องที่เขาทำผิดพลาดมา มันก็มีทุกคนแหละ แต่เขาคือจากหน้าไพ่ที่บอกมาคือทำผิดพลาดเนี่ย ทำผิดพลาดกับคู่ของตัวเองนะคะ อ่า กับคนรักของตัวเองมา แล้วก็มารู้สึกผิด หรือเสียดายในภายหลัง แต่คือเป็นไปไม่ได้แล้วอะไรแบบนี้เนาะ อ่า ใช่จริงด้วย The Lover นั่นแหละ ก็เอาชัดๆก็คือเขาเคยไปนอกกายหรือนอกใจ แล้ว อืม โดนจับได้ก็เลย อืม ทาง คนรักเขาก็เลยต้อง ต้องคอยระมัดระวังนะ คนรักเขาจับได้อะไรแบบเนี้ย คือจริงๆเขาอาจจะทำตัวเหมือนโสดหรือเลิกกับคนรักแล้ว แต่จริงๆเขาอาจจะยังไม่เลิกนะคะ จาก The Lover มา แล้วเขามีความกลัวว่าเขาจะโดน อ่า คนรักของเขาจับได้เนาะ จากหน้าไพ่ที่ออกมานะ เป็นคนลักษณะนี้นะ อืม โอ้ โอเค ก็ออกมาชัดเจนแหละ ก็ได้หลายกรณีเนาะ อ่ะ หรือไม่ก็คือเขาก็โดนคนรักนะคะ อ่า คอยจับผิดอยู่ตลอดเวลา เมื่อก่อนที่เขามีเนาะ ที่เขาเคยมี เออ ไพ่ก็ย้ำมาตรงนั้น เออ ก็ตรงนั้นแหละ อ่ะ แล้วเขาจะ take action อะไรให้รู้ไหม หรือไม่ยังไงนะคะ โอเค สามดาบ อ่ะ ชาวกองสามนี้ พิเศษกว่ากองอื่นเนาะ <laughs> โอเค ใบที่สองนะคะ หนึ่งเหรียญ ว้าว ใบที่สามนะคะ หกดาบ โอเค สรุปแล้วเขาไม่แสดงออกมาหรือ take action อะไรนะคะ คือ เขาอยากจะ take action แหละ แต่เขาทำไม่ได้ เขาต้องรอจังหวะ รอเวลานะ เหมือนกับถ้าเขามา take action มาทำเจ้าชู้ใส่อะไรแบบเนี้ย เขาต้อง อ่า ตอนที่คนรักเขาไม่อยู่ สรุปแล้วก็คือ เขายังมีคนรักของเขาอยู่นะคะ อ่า แล้วก็ <laughs> ชาวกองที่สามเรา ก็ อืม จะเป็นคนลักษณะนี้นะคะ เข้ามา อืม ใจเต้นแรง ใจเต้นแรงมาก ทุกครั้งที่ได้เห็นและได้มองคุณนะคะ อืม เอาเรื่องสนุกสนุกขำๆนะ ไหนไม่ดีต่อใจไม่ต้องรับไปนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามกด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กับทางแม่หมอด้วยนะ สนใจดูดวงกับแม่หมอก็ กด ติดต่อคิว ดูดวงส่วนตัวได้นะคะ ที่ใต้คลิปนะ ขอบคุณค่ะ